บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีมอัลฮัมดุลิลลาฮิร็อบบิลอาลามีน วะบิฮินัสตะอีนวะศ็อลลัลลอฮุอะลานบียินามุฮัมมัดวะอะลาอาลิฮิวะศอฮบิฮิอัจมะอีนอัมมาบะดุ อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ นักเรียนชั้นม สอง โรงเรียนศาสนาวิทยานะครับวันนี้วิชาหะดีษ นักเรียนกลับมาเรียนกับครูอิฟอีกเช่นเคยนะครับ จากความตอนที่แล้วครูได้นำเสนอหะดีษบทที่สองเรื่องอัลฮัสนะตุ ที่รายงานจากอบียะลาชัดดาดอิบนีอัลซินรอฎิยัลลอฮุอันฮุ อันรอซูลิลลาฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมกอละอินนัลลอฮะกะตะบัลอิห์ซานะอะลากุลลิชัยอิน ฟะอิซากอตันตุมฟะอะฮซินุลกิตละตะ วะอิซาซะบะฮตุมฟะอะฮซินุซิบฮะตะ วัลยุฮิดดะฮะดุกุมชัฟเราะตะฮูวัลยุริฮซะบีฮะตะฮู รอวาฮูมุสลิม หะดีษบทนี้นะครับว่ารายงานจากอบูยะลาก็คือชัดดาดอิบเนอัลซินบอกว่า ท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวว่าแท้จริงอัลลอฮฺตะอาลานั้นทรง กำหนดความดีให้กับทุกๆสิ่ง นะ เมื่อต้องการที่จะประหาร นะครับ ก็จงประหารเขาด้วยดีเมื่อต้องการที่จะเชือดก็จงเชือดเขา ด้วยดีนะครับ เมื่อคนหนึ่งคนใดต้องการที่จะเชือดสัตว์นะครับมีดต้องคมนะครับและเมื่อมัดเสร็จแล้วก็ต้องผ่อนคลายสัตว์ นะครับไม่ใช่ มัดจนแน่นจนกระทั่งมัน ตายไปเลยนะครับเหล่านี้ สิ่งที่จะต้องมีคุณธรรมในการที่จะ แม้เรามีเจตนาที่จะเอามาประกอบอาหารก็ตามนะครับ บันทึกโดยอิหม่ามมุสลิมนะครับหะดีษบทนี้ วันนี้ครูจะได้นำเสนอเธอเกี่ยวกับสิ่งที่รับประโยชน์จากหะดีษมายุสตาฟาดุมินัลหะดีษ สิ่งที่ได้รับประโยชน์จากหะดีษมีอะไรได้บ้างนะครับก็คือประการที่หนึ่ง มุสลิมจะต้องมี คุณธรรมนะครับต่อทุกสิ่งทุกอย่าง ไม่ว่าจะเป็นสิ่งนั้นจะเป็นมนุษย์หรือจะเป็นสัตว์หรือเป็นสิ่งที่ใดก็ตามที่อัลเลาะห์ตะอาลาได้สร้างมันขึ้นมาที่อยู่ รอบๆตัวเรานั่นแหละ ที่เราเรียกกันว่าในธรรมชาตินั่นแหละ นะครับมุสลิมจะต้องมีคุณธรรม อยู่กับสิ่งต่างๆเหล่านั้น ให้ได้นะครับ ประการที่สองก็คือจะต้องมีความเมตตาให้เกียรติกับผู้อื่น คือไม่ทำลายชีวิตของเขานอกจากเป็นเหตุ อันควรที่ศาสนาให้ปฏิบัติทำได้ เช่นคนอื่นมีฆ่าคนอื่นตายโดยเจตนาอย่างเงี้ยศาสนาบอกให้ตายตามใช่ไหม นะครับผู้ที่แต่งงานแล้วผิดประเวณีอย่างนี้เป็นต้น คนที่ตกศาสนาโดยปล่อยเวลาให้สามวันเขาไม่สำนึกผิดนะครับ ศาสนาก็ให้ฆ่านะครับ เพราะฉะนั้นการประหารชีวิตไม่ได้เป็นเพราะความโมโหโทโส แต่เป็นสิ่งที่เขาควรที่จะได้รับอย่างนั้นก็ต้องทำเขาอย่างดีเหมือนกัน ไม่ใช่ทำเพราะความเครียดแค้นความเกลียดนะครับ นี่คือพูดถึงสิ่งที่อัลเลาะห์ตะอาลาเป็นเป็นกฎที่อัลเลาะห์ตะอาลาวางเอาไว้เพื่อให้มนุษย์ได้ปฏิบัติตามนะครับใครบ้างที่จะต้องตาย ตามหลักศาสนา นะครับ ครูก็ได้ได้ยกตัวอย่างไปแล้ว ส่วน สัตว์เชือดที่เราจะเอามาเป็นอาหารเนี่ยเราก็ต้องทำมันอย่างดีเหมือนกันนะครับไม่ใช่ทรมานมัน ไม่ใช่เห็นว่ามันดุร้ายแล้วเราก็ ไปฆ่าไปแกล้งมันอะไรต่างๆเหล่านี้นะครับเราก็ต้องทำมันด้วย ความละมุนละม่อมแล้วก็ความ โดยมีเจตนาที่จะไปทำเป็นอาหารปรุงนะครับ ประการที่สามให้ประหารนักโทษด้วยกับวิธีที่ดีนะครับแล้วก็เป็นธรรม หมายความว่าต้องให้ความเป็นธรรมกับเขาเมื่อเขาถึงขีดที่จะต้องประหารชีวิตตามที่หลักศาสนากำหนดไว้ก็ประหารชีวิตนะครับ ตามนั้นนะครับแต่ว่าบ้านเราก็ถูกจำกัดด้วยกฎหมายบ้านเมืองนะครับยังทำไม่ได้แต่หลักการของอัลเลาะห์ตะอาลาก็มีไว้ ประการที่สี่ไม่ไม่ทารุณหรือทำให้สัตว์ได้รับความทุกข์ทรมานในขณะที่เชือดนะครับเช่นปล่อยให้มันหิวโหยทุบตีมันแล้วก็ตัดอวัยวะบางส่วนมันออกอะไรต่างๆเหล่านี้ทรมานไปวันละนิดวันละหน่อยอย่างนี้ศาสนาถือว่าห้ามนะครับ ห้ามโดยเด็ดขาดที่จะไปทำเช่นนั้นนะครับ ถ้าเราจะเชือดเป็นอาหารก็ต้องทำให้มันได้ตายเร็วที่สุด แล้วก็มีเจตนาที่จะไปทำเป็นอาหารนะครับนี่คือสิ่งที่รับประโยชน์จากหะดีษสี่ข้อนะครับนักเรียนก็ ฟังแล้วก็บันทึกเอาไว้ด้วยนะครับบันทึกลงสมุดไว้ให้ครูนะครับ วันนี้ครูจะขึ้นหะดีษบทที่สามเลยนะครับที่บทที่สาม อยู่ในหน้าที่เจ็ดที่เธอหนังสือที่มือเธอนะครับ อัลหะดีสุสซาลิซุ อัตตักวา หะดีษบทที่สามเรื่องความยำเกรงต่ออัลลอฮฺตะอาลาคือคำอัตตักวา อันอบีซัรรินยุนดุบอิบนีจุนาดะวะอบีอับดุลเราะห์มานมุอาซอิบนีญะบัล รอฎิยัลลอฮุอันฮุมา อันรอซูลิลลาฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมะกอละ มีสายรายงานหะดีษนะครับ หะดีษบทนี้รายงานจากใครล่ะจากอาบีอับดุลเราะห์มาน อันแปลว่ารายงานจากอาบีอับดุลเราะห์อาบีซัรรินยุนดุบ อิบนีจุนาดะ ก็คืออบีซัรรินยุนดุบอิบนียุนาดะรายงาน ว่าอาบีอับดุลเราะห์มานอีกคนหนึ่งที่รายงานร่วมด้วยกันก็คืออบีอับดุลเราะห์มานมูอาซอิบนีจาบัน ถ้านักเรียนจะไม่บอกอบีซัรรินนักเรียนก็บอกว่าหะดีษบทนี้รายงานโดยยุนดุบอิบนียูนาดะและมูอาซอิบนีจาบัล ได้เหมือนกัน นะหะดีษบทนี้ จะอ่านเต็มหรือจะอ่านย่อ แต่คนที่รายงานจริงๆก็คือยุนดุบอิบนียูนาดะ และมูอาซอิบนีจาบัล รอฎิยัลลอฮุอันฮุมาท่านเป็นซอฮาบะห์ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ทั้งสองได้บอกว่าท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวว่า นะครับรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมกอละ นี่ตัวบทหะดีษอยู่ตรงนี้เมื่อกี้ที่ครูแปลไปนั่นคือสายรายงานหะดีษ ตัวบทหะดีษอยู่ในเขาจะมีวงเล็บสองคู่กันนะครับสองวง อิตตะกิลลาไฮซุมากุนตะ อิตตะกิลลาไฮซุมากุนตะ วัตตบิอิสไซยะตะหะสนะตะตัมหุฮา วะคอลิกินนาซะบิคูลูกินฮาซานิน ครูอ่านเป็นวรรคนะมีสามวรรคนะหะดีษบทนี้นักเรียนค่อยๆฟังไปแล้วก็นักเรียนก็จะได้ความรู้แหละ อิตตะกิลลาไฮซุมากุนตะ วัตตบิอิสไซยะตะหะสนะตะตัมหุฮา วะคอลิกินนาสบิคูลูกินฮาซานิน นี่ตัวบทหะดีษมีแค่นี้สามวรรคนะ ส่วนหะดีษบันทึกโดยใครรอวะฮุติตมีซี หะดีษนี้บันทึกโดยท่านอิหม่ามติตมีซีวะกอละหะดีษฮะซัน และท่านก็บอกเป็นหะดีษฮะซัน เรียนเอาแค่นี้พอ เอาแค่นี้พอนะเพื่อเขียนไปยาวๆนะไม่นักเรียนไม่ต้องไปไปดูนะ เอาว่าบันทึกโดยติตมีซีวะกอละหะดีษฮะซานุน หะดีษุนฮะซานุนเป็นหะดีษฮะซัน นะครับมันก็ ด้อยกว่าหะดีษซอฮีฮ์นิดหนึ่งนะครับอันนี้ให้นักเรียนเข้าใจครูอธิบายง่ายๆนะครับ เนื้อหาหะดีษเป็นยังไง อิตตะกิลลาคำว่าตักวานักเรียนเคยได้ยินแล้วเนี่ย ตักวาแปลว่า ความยำเกรงต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา นะเราแปลกันรวบศัพท์จริงๆเลย จริงๆแล้วถ้าตักวาตามภาษา ที่ศาสนาอิสลามกำหนดไว้นี่ก็คือทำทุกสิ่งที่อัลลอฮฺตะอาลาและรอซูลของพระองค์ใช้ ละทิ้งทุกสิ่งที่อัลลอฮฺและรอซูลของพระองค์ทรงห้ามนะก็เรียกตักวา แต่แปลความยำเกรงเราก็สามารถจะเข้าใจได้นะครับว่า ความยำเกรงมันก็เกิดจากการที่เราไม่กล้าไปทำบาป นะครับทำในสิ่งที่พระองค์ทรงใช้ ก็ถือว่าความหมายถูกต้อง นะครับ คำว่าอิตตะกิลละไฮซุมากุลตะ อิตตะกิลละตัวนี้เป็นเฟียลุลอัมนะแปลว่าจงยำเกรงต่ออัลลอฮ์แปลว่าสั่งทุกคนอ่ะเราอ่านเข้าไปเจออิตตะกิลละจงยำเกรงต่ออัลลอฮ์นะ จงตักวาต่ออัลลอฮ์นะบางคนเขาใช้ทับศัพท์ก็ได้ จงยำเกรงต่ออัลลอฮ์ให้สู่มากุนตะ ไม่ว่าท่านจะอยู่ณที่ใดก็ตาม คำว่าไฮสู่มากุนตะ จะอยู่ณที่ใดก็ตามอยู่ในบ้านอยู่ในโรงแรมอยู่ในโรงเรียนอยู่ในมัสยิด อยู่ในถ้ำอยู่ในตรงไหนอิตตะกิลละไฮซูมากุนตะ จงยำเกรงต่ออัลลอฮ์ไม่ว่าท่านจะอยู่ณที่ใดก็ตาม หลับตาคนอยู่คนเดียวก็ต้องมีความตักวาอยู่สองคนก็ตักวา อยู่หลายๆคนเป็นครอบครัวขนาดใหญ่อยู่ในสังคมก็มีความตักวาต่ออัลลอฮ์ตะอาลา นี่วรรคที่หนึ่งนะจงยำเกรงต่ออัลลอฮ์ไม่ว่าท่านจะอยู่ณที่ใดก็ตาม วรรคที่สองวัตตบีอิไซยะตะฮะซะนะตะตัมฮูฮา และตรงติดตามวัตตบีอิไซยะตะไซยะแปลว่าความชั่ว จงติดตามความชั่ว อัลฮะซะนะตะตัมฮูฮา ด้วยกับการทำความดีเพื่อไปลบล้าง เข้าใจดีนะครับว่าจงติดตามความชั่วเนี่ยหมายความว่าไอ้ชั่วที่เราทำไปเนี่ย ก็ให้ความดีที่เราทำเนี่ยไปลบล้างให้ได้ตราบใดถ้ามันไม่เป็นบาปใหญ่ ซึ่งมันจะลบล้างกันได้ นะเราทำความชั่วไปเราต้องรู้สึกรู้ตัวเรานะไม่ใช่ทำอะไรไปมีความผิดมีความไม่ดีอยู่ผิดต่อหลักการยังจะบอกว่าถูกยังจะบอกว่า เข้าข้างตัวเองไม่ได้นะวัตบิไซยะตะต้องติดตามความชั่วไปด้วยกับอัลฮัสนะตะตัมมูฮาเอาความดี ที่เรากระทำเนี่ยไปลบล้างกันให้ได้ นะครับไปลบล้าง สิ่งที่ ไม่ดีไม่งามแต่มีข้อแม้ว่าต้องไม่เป็นบาปใหญ่นะครับต้องไม่เป็นบาปใหญ่ถ้าบาปใหญ่เราต้องตอบัตตัวต่ออัลเลาะห์ตะอาลา เพราะฉะนั้น ที่ที่ที่ให้ความดีไปลบล้างเนี่ยนะครับความดีที่เราทำอยู่ทุกวันไม่ว่าจะเป็นละหมาดฟัดดูห้าเวลาทำซอดกอ พูดจาดีๆนะครับหรือว่าเชิญชวนกันไปสู่สัจธรรมอิสลาม นะครับไม่เป็นพยานเท็จอะไรต่างๆเหล่านี้ ที่เราทำอยู่ทุกวันเนี่ย แม้กระทั่งการเอาขวากหนามสิ่งที่จะเป็นอันตรายออกจากถนนหนทาง ก็เป็นความดีละ มันหวังว่ามันจะไปลบล้างสิ่งที่เป็นซอกอเอส เป็นบาปเล็กๆที่เราทำโดยทั้งรู้ตัวและไม่รู้ตัวก็ตาม วะคอลิกินนาซะบิคูลูกิลฮาซานินวรรคที่สามบอกว่าอย่างไง จงอยู่กับมนุษย์ด้วยกันด้วยกับเป็นผู้ที่มีมารยาทที่ดีงาม คำว่าคอลิกินนาสเนี่ย นะครับก็อยู่มีมีมนุษยสัมพันธ์กับคนอื่นเขาด้วย การอยู่ในสังคมไม่ได้อยู่คนเดียว เพราะฉะนั้นการจะต้องมี มนุษยสัมพันธ์กับเพื่อนมนุษย์ด้วยกันบิคุลูกินฮาซานินด้วยกับมารยาทที่ดีงาม สามสอนนะครับ เราอยู่คนเดียวไม่ได้ในโลกนี้โดยเด็ดขาดนะครับเราจะต้องอยู่กับมนุษย์ด้วยกันเพราะฉะนั้นมันก็มีสิ่งที่ดีและไม่ดี เข้ามาเราสิ่งที่ไม่ดีเราก็ต้องอดทนสิ่งที่ดีเราก็รับเอาไว้อาจจะทำให้จิตใจเบิกบานสิ่งไม่ดีก็เราอาจจะเสียอารมณ์แต่เราก็ต้องมีมารยาทที่ดีงามนะครับ ไม่มีอะไรที่มัน มันดีไปเสียทุกอย่างแล้วครับเราก็ต้องพบอุปสรรคพบขวากหนามอะไรต่างๆมากมาย นะครับ หะดีษบทนี้รอวาฮุติรมิซีบันทึกโดยท่านอิหม่ามติรมิซีก็คือหะดีษบอกมีสามวรรคแค่นั้นเองนะครับ บอกว่าจงยำเกรงต่ออัลลอฮ์ไม่ว่าท่านจะอยู่ณที่ใดก็ตาม จงติดตามความชั่วด้วยกับการทำความดีไปลบล้างมันซะ และการอยู่กับเพื่อนมนุษย์ด้วยมารยาทที่ดีงาม นะครับหะดีษบทนี้นักเรียน นะครับอ่านและท่องจำไว้เลยนะเอาไปใช้งานได้หะดีษสั้นๆที่เรียนผ่านมาเนี่ย ครูส่งเสริมให้นักเรียนทุกคนท่องจำนะครับท่องจำ ไว้ด้วย ดีกว่านักเรียนไปจำอย่างอื่นนะไปจำเกมจำอะไรไร้สาระนะครับ เอาแบบว่า จำ จำบทเรียนตรงนี้ไปจำหะดีษนบีไปนะครับชีวิตก็มีบารักัต เราไปดูมุฟรดาสิอัลมุฟรดาตุ อิตตะกิลลาคำที่หนึ่ง อิตตะกิลลา นะครับข้างล่างที่ครูวงสี่ทำสี่เหลี่ยมเอาไว้ อิตตะกิลลาแปลว่า จงยำเกรงต่ออัลลอฮ์ นะครับคำที่สองไฮซูมากุนตา ไม่ว่าท่านจะอยู่ณที่ใดก็ตามณที่ใดก็ตาม ไฮซูมากุนตาแปลว่าณที่ใดก็ตาม วัตตะเบียคำที่สาม แปลว่าจงปฏิบัติตามจงติดตาม วัตตะเบียจงจงติดตาม คำที่สี่อัสไซยอาตาอัสไซยอาตาก็คือความชั่ว คำที่ห้าอัลฮาซานาตาความดี นะความดี ตัมหูฮาลบล้างความผิด ลบล้างความผิดนะ คำที่เจ็ดวะคอลีกินนาซะ มีมนุษยสัมพันธ์กับเพื่อนมนุษย์ มีการคบค้าสมาคมกับเพื่อนมนุษย์แปลได้นะแบบนี้ก็ได้ หรือจะมีสมาคมกับมนุษย์ด้วยกันก็แล้วแต่ศัพท์ที่จะใช้แปลว่าเราอยู่ในสังคมเราก็ต้อง รู้จักคนอื่นด้วย คำที่แปดสุดท้ายเลยบีคูลูกินฮาซานินคูลุกอัคลากุลแปลว่า ด้วยมารยาทที่ดีงาม นะครับด้วยมารยาทที่ดีงามนะอันนี้ เราไปดูสิ่งที่ได้รับประโยชน์จากหะดีษในบทนี้สิเอาทีเดียวจบเลยนะบทที่สามเพราะว่าหะดีษที่เราได้ยินกันอยู่บ่อยแล้วก็ได้ฟังกันอยู่บ้างนะครับและเป็นหะดีษที่ไม่ยาวมาก มายุสตาฟาดุมินัลอายะมินัลหะดีษ สิ่งที่รับประโยชน์จากหะดีษมีอะไรบ้างหนึ่งก็คือ อัลอัมรุบิตักวัลลอฮ์ ใช้ให้เรามีความตักวาต่ออัลลอฮ์ อันที่หนึ่งเลยนะ ใช้ให้เรามีความตักวาต่ออัลลอฮ์ตาลา ประการที่สอง เพราะแท้จริงความดีนั้นสามารถที่จะไปลบล้างความชั่วได้ ประการที่สองแท้จริงความดีนั้นสามารถที่จะไปลบล้างความชั่วได้ ประการที่สามนะครับสามข้อก็คือ ส่งเสริม สนับสนุนให้เรานั้นมีมารยาทที่ดีงามกับเพื่อนมนุษย์ ส่งเสริมและสนับสนุนให้เรานั้นมีมารยาทที่ดีงามกับเพื่อนมนุษย์ด้วยกัน นะครับนี่ครูก็ ขอฝากนะครับไว้ให้นักเรียนได้ทบทวนแล้วก็วันหนึ่งวันใดนะครับ นักเรียนก็ส่งไว้ครบ นะครับนักเรียนหลายคนที่ไม่ได้ส่งงานครูครูถือว่านักเรียนไม่ได้เข้าเรียนวิชาครูนะครับ มีอยู่หลายคนทุกห้องเลยนะครับที่ไม่ได้ส่ง แต่เท่าที่ครูสำรวจดูผู้ปกครองส่วนใหญ่ก็เข้ามาอยู่ในไลน์ ครบทุกคนแต่เด็กไม่ส่งการบ้านอยู่หลายคนนะครับครูถือว่าเธอไม่ได้เรียนนะครับ ถึงเวลาไม่มีคะแนนเก็บเนี่ย นักเรียนก็ ไม่รู้จะทำยังไงนะครับ เพราะฉะนั้นช่วงเวลาว่างที่เราใช้ประโยชน์นะครับนักเรียนคงจะไม่ต้องถามว่าเมื่อไหร่โรงเรียนจะเปิดครูเองก็ตอบไม่ได้ผู้บริหารโรงเรียนก็ตอบไม่ได้เพราะ เราไม่มีอำนาจในการที่จะสั่งเปิดโรงเรียนหรือปิดโรงเรียนนะครับมันเป็นอำนาจมาจาก ด้านในเบื้องบนนะครับสั่ง มา นักเรียนช่วงเวลาที่เราจะเรียนหรือไม่เรียนในโรงเรียนนักเรียนก็เขานับเวลาเรียนนักเรียนก็ต้องเรียนใช้เวลาให้เป็นประโยชน์ดีกว่าไปเตเตนะครับถ้าไม่ได้ช่วยเหลือพ่อแม่อะไร นักเรียนก็ต้องเรียนให้เป็นระบบนะครับมันสามารถจะก่อเกิดความรู้ได้ตลอดเวลา นะครับนักเรียนต้องส่งงานนะครับส่งงานถ้าไม่ส่งงานนักเรียนจะเสียเวลาไปโดยโดยแบบไร้ประโยชน์เลย นะครับนักเรียนส่งส่งงานมาให้ครบนะครับในในทุกวิชาครูเตือนเลยนะครับในทุกวิชาเพราะวันนี้ ทุกวันนี้เรานับเวลาเรียนกันจริงๆจังๆด้วยการเรียนแบบออนไลน์นะครับจะเรียนแบบรูปแบบไหนให้นักเรียนได้รับประโยชน์นักเรียนก็ต้องเรียนนะครับ อันนี้ขอฝากกับผู้ปกครองไว้ด้วยนะครับวะศ็อลลัลลอฮุอะลานบียินามุฮัมมัด วะอะลาอาลีฮิวะซอฮบิวะซัลลัมวัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์